แม่ทัพภาคที่ สี่ ติดตามงานด้านความมั่นคง งานด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่เกาะสมุย เกาะพะงัน เกาะเต่า จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลโทสันติสกุลตนาถ แม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการกอรมนภาคสี่ เป็นประธานในการประชุมเพื่อรับฟังผลการปฏิบัติงานจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องปรึกษาหารือและขอความร่วมมืองานด้านความมั่นคง งานด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยว ในพื้นที่เกาะสมุย เกาะพะงัน เกาะเต่า จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนายชยพลอินทรสุภา นายอำเภอเกาะสมุย พันตำรวจเอกยุทธนาสิริสมบัติ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ่อผุด พันตำรวจเอกไกรฤกษ์งามศรีอ่อน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย พันเอกภูมิพัฒน์บุญเรืองขาวผบรยี่สิบห้า พันเอกดุสิตเกษรแก้ว หัวหน้าชุดตรวจสอบและแก้ไขปัญหาที่ดิน กอรมนภาคสี่ นายธนาคมรื่มพาณิชย์ ประธานสภาเทศบาลนครเกาะสมุย นายรัชพรภูลสวัสดิ์ นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอเกาะสมุย และพันเอกสนิทมีแสง ที่ปรึกษากอรมนภาคสี่ งานด้านท้องถิ่นเข้าร่วม จากนั้นพลโทสันติสกุลตนาถแม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการกอรมนภาคสี่ ได้ลงพื้นที่ชายหาดสาธารณะ หาดเฉวง ตำบลบ่อผุด เพื่อติดตามผลการจัดระเบียบพื้นที่ชายหาด ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเกาะสมุย ร่วมชี้แจงการจัดระเบียบพื้นที่ชายหาดสาธารณะ จัดระเบียบเรือเช่าเจตสกี การเล่นกีฬาทางน้ำต่างๆ และพูดคุยทักทายกับผู้ประกอบการตามชายหาด
นะครับเราก็มีการดูแลนะครับโดยร่วมกับทางอำเภอโดยเรื่องทางจังหวัดร่วมกับทางสถานีตำรวจนะครับจะช่วยกันที่จะดูแลนักท่องเที่ยวนะครับในการที่จะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับในส่วนนี้นะครับที่นักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับตามลำดับนะครับแต่พยายามจะเน้นย้ำผู้ประกอบการก็อย่าให้พยายามอย่าเอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะครับเพราะนั้นให้ให้ให้นักท่องเที่ยวได้มีเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการก็มีมีธุรกิจมีรายได้เข้ามาเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิตรสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด